ถูกตัดโอกาสทางการศึกษาเพียงเพราะไม่มีเงิน ไม่ควรมีเด็กและเยาวชนคนไหนที่ต้องละทิ้ง
โดย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม คุณหญิงปรองทองสุรสวดี มีศาสตราจารย์สุกิจ นิมมานเหมิน สมาคมผู้ปกครองและครูภาคพื้นเอเชีย แต่ มีเงื่อนไขว่า
เคารพอย่างสูงยิ่ง กระผม ในนามของสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีในวันนี้ เพื่อวัตถุประสงค์ ในการประชุมสัมมนาวิชาการ ในเรื่อง ครอบครัวดี โรงเรียนดี เด็กมีความสุข และต้องการยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคลากร ที่มีส่วนสนับสนุนโรงเรียน ผู้บริหาร คุณครู
นะครับ เพราะว่า มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้สภา ผู้ปกครองและครู ถือว่าเป็นสภาที่ มีความสำคัญ คุณภาพการศึกษาระหว่างโรงเรียนที่อยู่ในเมืองกับโรงเรียนในชนบทก็ยังมีความแตกต่างกัน ปัญหาประชากรที่ที่ลดลงนะครับทำให้ โรงเรียนหลายโรงเรียนของเราวันนี้มีขนาดเล็กลง จำนวนนักเรียนของสพทเฉพาะสพทนะครับปีนี้เราลดลงถึงเกือบแสนคน อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าเราจัดการศึกษาไม่ดี ไม่ใช่เพราะว่าคนเกิดลดลงจำนวนประชากรโดยรวมของประเทศไทยเราลด สภาผู้ปกครองและครู ต้องช่วย เหลือนะครับเมื่อกี้ผมดูวิทยาเห็นชัดเลยว่า และที่สำคัญไม่น้อยกว่ากันคือครู แต่เมื่อวันนี้ทั้งนคร โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษายกตัวอย่างนะรับเด็กได้พันคน ปีนี้รับพันสองร้อยคนแต่มาสมัครหมื่นสองพันคน อันนี้เป็นตัวชี้วัดการเรียนดีและมีความสุขแน่นอนนะการจะทำให้เกิดการเรียนดีและมีความสุข ผู้ปกครองได้มากน้อยแค่ไหนผมมั่นใจว่า สภาผู้ปกครองและครู จะมีส่วนสำคัญยิ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ สนับสนุนความร่วมมือ วันนี้การจัดการศึกษาจะให้มีคุณภาพเครือข่าย นะครับสถานศึกษาที่ท่านปรีชาเป็นประธานอยู่ก็เช่นกันก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาท วันนี้ผู้ปกครองทุกคนถ้ามองว่าการจัดการศึกษาเป็นบทบาทหน้าที่ร่วมกัน ผมมั่นใจว่าในอนาคตสิ่งที่เป็น
น้อมเกล้านนทบุรี พระครูสิทธิปัญญากรด็อกเตอร์โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหกสุพรรณบุรี พระครูปลัดวัชรินทร์ทัคคยาโนโรงเรียนบ้านนาสารสุราษฎร์ธานี และพระคุณเจ้าจากวัดใหม่ห้วยลึกจังหวัดนครนายธนาพันวิหารที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย ปานว่าสุขสวัสดิ์ นายโกซูซิง ประธานบริหารห้างสรรพสินค้าบราโว บี เค เค นางสาวอริสราหวังอุทัยณลำปาง ประธานบริหารนิว นายวีรวัฒน์วัฒนา ผู้อำนวยการโรงเรียนพระนารายณ์ สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสายน้ำผึ้ง สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมกับ สมาคมผู้ปกครอง สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนรองวิทยาแพร่ สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรระยอง สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยลพบุรี ผู้ปกครองและครูโรงเรียนลำปางกัลยาณีลำปาง สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน